กินไปกินมาคือเหมือนบลูเบอร์รี่ชีสพายเลยอะทำเมนูไวรัลชีสเค้กจากกรีกโยเกิร์ตกันค่ะ จริงๆเขาใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติกันนะคะ แต่เมย์จะลองใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตสไตล์นะคะรส triple berry แทน จริงๆอยากลองทั้งสองรสเลยนะคะ แต่ว่าบิสกิตเมย์เหลือแค่สองห่อเองอะขี้เกียจไปซื้อใหม่ เมย์ใช้เป็นแครกเกอร์แบบเค็มนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะ เราก็จะเริ่มจากใส่แครกเกอร์ลงไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาใส่กันกี่แผ่นอะใส่แครกเกอร์ไปสองห่อเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาไปแช่เย็นคืนนึงค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ อันนี้แอบเติมโยเกิร์ตข้างบนเพิ่มนิดนึงนะคะ อืม อืม อันนี้รสชาติจะคล้ายๆสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ แต่ว่าไม่ได้หวานมากเพราะว่าเมย์ใช้แครกเกอร์รสเค็มอะเนื้อเขาจะประมาณนี้ค่ะ อืม ถ้าใช้โยเกิร์ตที่มีความนัวนมกว่านี้น่าจะเหมือนชีสเค้กมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม แต่ว่าอร่อย